วิธีทำให้คนรู้จักร้านค้าออนไลน์ของคุณมากขึ้น ทำให้คนเห็นสินค้าของคุณมากขึ้น ทำยังไง วันนี้บุหลันมีเครื่องมือตัวหนึ่งมาแนะนำ เครื่องมือตัวนี้เรียกว่า Linktree ค่ะ ปกติเวลาเราขายสินค้าใช่ไหมเราจะบอกให้คนไปจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์หรือคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok ของเราใช่ไหม แล้วปกติมันจะใส่ได้เพียงแค่หนึ่งลิงก์ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใช้ Linktree คุณสามารถใส่ลิงก์รายละเอียดสินค้าได้เป็น สิบ ลิงก์เลยอะทำยังไงไปดูกันค่ะ เขาไปที่ Google ค่ะ จากนั้นพิมพ์คำว่า Linktree L I N K T R E E ค่ะ จากนั้น Google ก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ให้เราคลิกที่เจ้ารูปต้นไม้สีเขียว Linktree อันนี้เข้าไป แล้วเขาจะขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกที่ปุ่มสีเขียว Sign up free คลิกเข้าไปค่ะ เพื่อไปลงทะเบียนนะคะ ใช้งานได้ฟรีค่ะ จากนั้นกรอกอีเมลเพื่อลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ตั้ง username ตั้งค่า password เสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนเราไปล็อกอินหรือว่า sign in เข้าสู่ระบบของ Linktree กันค่ะ เราไปสร้างลิงก์ร้านค้าของเรา เราไปสร้างลิงก์เพื่อลิงก์ไปหา Instagram Facebook YouTube ของเรากัน ด้วยการกรอก username คือบุหลันตั้งชื่อว่าครูบุหลัน แล้วก็ใส่ password แล้วก็กด sign in ให้เรียบร้อย เมื่อล็อกอิน sign in เข้ามาเรียบร้อย เราจะเห็นเจ้าปุ่มสีม่วงๆนะคะ เขาจะเขียนว่า add new link ตรงนี้เองค่ะ ที่เราสามารถเพิ่มลิงก์ Facebook ลิงก์ YouTube ลิงก์ Instagram หรือว่าลิงก์ Sale Page รายละเอียดสินค้าของเราได้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดสำคัญเลยที่แนะนำให้กับผู้ประกอบการ หรือว่าคนที่ขายของออนไลน์บน TikTok นะ แนะนำให้มีค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok ของคุณสามารถใช้ Linktree เพื่อนำไปหาช่องทางการขายอื่นๆของคุณได้ด้วยนะคะอ่าหลังจากที่เราเพิ่มลิงก์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Sale Page หรือ Landing Page ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างบนสุดค่ะบรรทัดแรกเราจะเห็นคำว่า My Linktree ให้เราคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ โดยกดปุ่มแชร์นะคะ เพื่อคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปใส่ใน TikTok ค่ะอ่ะ ใส่ตรงไหนไปดูกันหลังจากคัดลอกลิงก์จาก Linktree มาแล้วนะคะ เข้ามาที่ TikTok ค่ะ แตะที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ เข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ จากนั้นคลิกที่คำว่าเว็บไซต์ค่ะ วางลิงก์จาก Linktree ลงไปแล้วก็บันทึก แล้วเราก็ทดลองจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ TikTok ของเราดูนะคะว่ามันขึ้นลิงก์เป็น list แบบที่โชว์แบบนี้หรือเปล่าคะ ทุกคนลองจิ้มดูลิงก์ที่บุหลันโชว์เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ แล้วเอาไปทำตามนะ วิธีการนี้นะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้ติดตามจาก TikTok นะไปติดตามเราเพิ่มเติมใน Instagram Facebook หรือว่า YouTube ได้ด้วยนะ หรือว่าบอกให้คนไปตามดูรายละเอียดสินค้าของเราใน Shopee หรือว่าใน Homepage ของเรา หรือว่าช่องทางการขายอื่นๆนะ เพียงแค่เรารู้จักเอาลิงก์จากช่องทางการขายอื่นๆของเรามาแปะไว้ใน Linktree แล้ว Copy ลิงก์จาก Linktree มาแก้ไขไว้ใน TikTok นะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปช่วยเพิ่มยอดขายค่ะ